แล้วบ้านแถวนี้คือได้เช่าไหมครับไม่ได้เช่าใช่ไหม
ไม่ได้เช่าเขาปลูกกันเอง
ปลูกกันเองแล้วก็อยู่เนี่ยที่เป็นที่ของการท่าเรือใช่ไหมครับ
จ้ะ แล้วก็การท่าเรือค่ะ
อืม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดินเดี่ยวทัวร์อยู่ที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับผม วันนี้เราจะมาย้อนเวลาหาอดีตกันที่นี่นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นท่าเรือกรุงเทพนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไร ท่าเรือกรุงเทพหรือที่เรียกกันอีกชื่อที่คุ้นเคยกันก็คือท่าเรือคลองเตย ชื่อนี้จะเป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนาน บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าที่นี่ก็คือพระประแดงเก่า หลายคนอาจจะรู้จักเมืองพระประแดงในจังหวัดสมุทรปราการ และไม่เคยรู้จักว่าเมืองพระประแดงเดิมอยู่ที่ไหน เมืองพระประแดงเคยเป็นหนึ่งในเมืองหน้าด่านสำคัญที่ตั้งอยู่ ที่เขตคลองเตยในปัจจุบันนี้ หลักฐานเดียวที่หลงเหลือ ของการเป็นเมืองพระประแดงเก่าคือศาลเจ้าพ่อพระประแดงแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอาคารที่พักตำรวจน้ำย่านท่าเรือคลองเตย
คลองเตยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปตรงท่าเรือข้ามฟากวัดคลองเตยนอกนะครับ ให้บริการข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังฝั่งบางกระเจ้า ท่าเรือแห่งนี้เปิดให้บริการทุกวันนะครับ รอบแรกเวลา 05.00 นะครับ รอบสุดท้ายเวลา 19:45 น.นะครับ ที่นี่ยังมีบริการเรือหางยาวนะครับ ประมาณทุก 10-15 นาที ค่าโดยสารประมาณ 10-20 บาทต่อคนต่อเที่ยวนะครับ เป็นเส้นทางยอดนิยมสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนบางกระเจ้าและปั่นจักรยาน
นี่ไปไหนหรือเปล่า
ที่นี่ยังสามารถเอาจักรยานส่วนตัวของเราข้ามไปได้เลยนะครับ ก็จะมีค่าโดยสารเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะไปปั่นจักรยานนะครับ ตามคูสวนของชาวบ้านที่ฝั่งบางกระเจ้านะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ท่านสามารถไปเช้ากับค่ำก็ได้นะครับ หรือว่าไปช่วงบ่ายก็กลับช่วงมืดๆก็ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องสอบถามด้วยนะครับว่ามีเรือเที่ยวสุดท้ายเวลาที่เท่าไหร่ บางกระเจ้านะครับเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพระประแดงนะครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่นี่จะมีตลาดนัดบางน้ำผึ้งนะครับ จะเป็นคล้ายๆตลาดน้ำแนะนำนะครับ ถ้าใครอยากเดินตลาดนะครับ ให้ไปในช่วงเช้านะครับ เพราะวันนั้นผมไปในช่วงบ่ายตลาดปิดแล้ว นี่คือเรือหางยาวนะครับ ที่จะพานักท่องเที่ยวข้ามไปฝั่งโน้น โอเคครับ เราออกจากท่าน้ำไปตรงถนน เหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลมาถึงย่านคลองเตยจนถึงทุกวันนี้ ก็คือการก่อสร้างท่าเรือกรุงเทพที่เกิดขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ปีพ.ศ. 2475 เป็นหนึ่งในแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองท่าสำคัญในภูมิภาคตะวันออก ที่สามารถรองรับเรือเดินทะเลขนาดใหญ่ ซึ่งในเวลานั้นเมืองท่าสิงคโปร์ยังไม่เป็นเช่นนี้ การก่อสร้างท่าเรือกรุงเทพนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่อย่างสำคัญ ทั้งการขุดลอกสันดอนในแม่น้ำเพื่อให้เรือขนาดใหญ่เข้าถึง ทั้งการปรับและการเตรียมพื้นที่ริมแม่น้ำสำหรับการก่อสร้างท่าเรือคลังสินค้าทางสัญจรและอื่นๆ ทั้งที่จะสร้างทันทีและยังเตรียมพื้นที่สำรองไว้เผื่อการขยายตัวในอนาคต ท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยนะครับ เป็นท่าเรือที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2480 ถ้ารวมอายุแล้วตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 89 ปีนะครับ เดิมพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นสวนแล้วก็มีวัดโบราณอยู่ 4 วัดนะครับ และก็เป็นพื้นที่เมืองพระประแดงเก่านะครับ เป็นเมืองที่มีไว้รักษาปากน้ำนะครับในยุทธศาสตร์เมื่อครั้งอดีต ก่อนที่จะมีการนำชื่อพระประแดงไปใช้กับเมืองนครเขื่อนขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นอำเภอพระประแดงในปัจจุบันนะครับที่ขึ้นตรงกับจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับการก่อสร้างท่าเรือนั้นน่าจะมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย จนต้องใช้เวลาดำเนินการมานานหลายปี และยังอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกว่าจะแล้วเสร็จเมื่อสงครามสิ้นสุดลงและเปิดใช้งานในปีพ.ศ. 2490 หลังจากนั้นนะครับรัฐบาลได้ตราพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทย ในปีพ.ศ. 2494 และได้จัดตั้งการท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคม เพื่อรับโอนกิจการท่าเรือจากสำนักงานท่าเรือกรุงเทพมาดำเนินการ ในการก่อสร้างท่าเรือขนาดใหญ่ครั้งนั้น นอกจากต้องใช้วัสดุก่อสร้างที่นำเข้าจากต่างประเทศและในประเทศแล้ว ยังต้องอาศัยแรงงานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกรรมกรที่ส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัด และการจัดเตรียมที่พักคนงานในบริเวณเดียวกัน เพื่อความสะดวกและในเวลานั้นยังมีพื้นที่ว่างรอการใช้งานอยู่เป็นจำนวนมาก แต่เมื่อการก่อสร้างยืดเยื้อยาวนานกว่า 10 ปี จากที่พักคนงานชั่วคราว กลายเป็นที่อยู่อาศัยถาวรของแรงงานและครอบครัว ถึงแม้ว่าการท่าเรือจะเปิดดำเนินการแล้ว แต่แรงงานก่อสร้างเดิมส่วนหนึ่งเปลี่ยนไปรับงานเป็นกรรมกรขนส่งสินค้าลงเรือ แต่ก็ยังอาศัยบ้านพักชั่วคราวเดิม อีกส่วนหนึ่งก็ออกไปทำงานณสถานที่ก่อสร้างอื่นในพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยเหตุกิจการท่าเรือนะครับในช่วงปีแรกๆยังไม่ได้คึกคักนะครับ จึงไม่ได้รื้อถอนบ้านพักชั่วคราว นี่คือชุมชนใต้ทางด่วนนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือชุมชนร่มเกล้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ถนนในชุมชนนะครับก็จะเป็นแค่ทางให้คนเดินนะครับ ไม่สามารถที่จะนำรถหรือว่ายานพาหนะเข้ามาข้างในได้นะครับ เนื่องจากว่าถนนมันแคบมากๆเลย ถ้าใครมียานพาหนะนะครับ เขาจะจอดไว้ตรงใต้ทางด่วนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับกิจการท่าเรือทวีความคึกคักมากขึ้น ปริมาณสินค้าผ่านมากขึ้น ยิ่งในช่วงสงครามเวียดนามกับสหรัฐอเมริกานะครับ นอกจากจะขอตั้งฐานทัพในไทยและในหลายพื้นที่ทางภาคอีสานแล้ว ยังขอใช้ท่าเรือคลองเตยเป็นท่าเรือหลักในการรับส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อเนื่องมาหลายสิบปี ในขณะที่การพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และยังสร้างความเจริญให้กับประเทศ นอกจากจะเพิ่มกิจกรรมนำเข้าและส่งออกผ่านท่าเรือคลองเตยแล้ว ในการลงทุนทั้งภาคอุตสาหกรรมและการบริการ โดยเฉพาะการก่อสร้างอาคารในย่านธุรกิจอุตสาหกรรม และโครงสร้างพื้นฐานในนครหลวง ส่งผลให้แรงงานจากชนบททยอยเข้ามาทำงานทั้งในช่วงนอกฤดูกาลและตลอดทั้งปี มีคนเล่าให้ฟังนะครับ สงครามระหว่างเวียดนามกับอเมริกานะครับ ช่วงนั้นนี่คือแรงงานต่างจังหวัดนี่อพยพเข้ามาเพื่อที่จะมาทำงานให้กับทหารอเมริกานะครับ คาดว่าจะได้ค่าแรงที่สูงขึ้น ส่วนหนึ่งของแรงงานอพยพเหล่านี้นะครับ ในตอนแรกๆมักจะมาขออาศัยอยู่กับเครือญาติที่อาศัยอยู่ในย่านคลองเตย เพราะเป็นพื้นที่ทางราชการนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ และทำเลยังอยู่ใกล้ศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพ จึงประหยัดทั้งค่าที่พักและค่าเดินทาง จากหมู่บ้านพักแรงงานก่อสร้างชั่วคราวในพื้นที่การท่าเรือ ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นชุมชนที่พักอาศัยกลางพระนครที่มีผู้คนอยู่หนาแน่น ทั้งผู้ใช้แรงงานการท่าเรือและโรงงานในพื้นที่ใกล้เคียง และแรงงานภาคบริการในธุรกิจต่างๆ รวมทั้งครอบครัวที่พากันอพยพตามมาจากทั่วประเทศ การสร้างแฟลตคลองเตยนะครับ เกิดขึ้นจากชาวบ้านบุกรุกพื้นที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ทำเป็นชุมชนแออัดขนาดใหญ่ ภาครัฐจึงหาแนวทางแก้ไขปัญหาแทนการไล่ที่ โดยสร้างแฟลตให้เช่าแทน บริเวณพื้นที่แห่งนี้จะมีที่พักหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งให้เช่า บ้านสร้างเองอยู่ฟรีโดยจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง เมื่อการวางแผนจะอยู่อาศัยในช่วงระยะสั้นๆ ตามฤดูกาลจึงไม่ได้แจ้งย้ายที่อยู่กับทางราชการ ผนวกกับการอาศัยอยู่ในพื้นที่ราชการด้วย แม้จะเปลี่ยนเป็นการอาศัยอยู่อย่างถาวรแต่ก็ไร้สิทธิ์ตามกฎหมาย จากแคมป์คนงานชั่วคราวแปรเปลี่ยนเป็นเพิงไม้ที่ก่อสร้างกันแบบง่ายๆ ด้วยรู้ว่าจะต้องรื้อถอนในสักวัน เมื่อทางราชการต้องการใช้พื้นที่ เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งก่อสร้างก็จะผุพังทรุดโทรมไปตามอายุของวัสดุ
ที่ของท่าเรือคลองเตย มันก็มีอยู่เลย
มีอยู่แต่ก่อนมัน
อืม
เออ
ไม่มีรั้วงี้
เออ
อ๋อ
บ้านแถวนี้มันไม่มีหลังเนี่ย
แล้วบ้านแถวนี้คือได้เช่าไหมครับไม่ได้เช่าใช่ไหม
ไม่ได้เช่าเขาปลูกกันเองค่ะ
ปลูกกันเองแล้วก็อยู่เนี่ยเป็นที่ของการท่าเรือใช่ไหมครับ
จ้ะ เออกับการท่าเรือค่ะ
อืม
เมื่อกี้ผมสอบถามคุณลุงคุณป้านะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ แกบอกว่าพื้นที่บ้านแถวนี้ก็ปลูกสร้างกันเองนะครับไม่ได้มีค่าเช่าหรือค่าอะไรนะครับก็จะจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟมันมีบางพื้นที่นะครับที่แกบอกว่ามีการเช่าอยู่นะครับน่าจะเป็นล็อก456นะครับหรือชุมชน70ไร่นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าใครพอทราบก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ที่คุยกับคุณป้านะครับเข้ามาอยู่ได้ยังไงเพราะมันอยู่รุ่นต่อ
เมื่อสภาพและขนาดที่อยู่อาศัยยังไม่สอดคล้องกับจำนวนผู้อยู่อาศัยเดิมและครอบครัวรวมถึงผู้ที่ย้ายเข้ามาสมทบจึงเป็นชุมชนที่ไม่ได้วางแผนในระบบสาธารณูปโภคมีเพียงการเชื่อมต่อไฟฟ้าและน้ำใช้จากบ้านข้างเคียงไม่มีระบบสาธารณูปการจนเป็นที่มาของแหล่งเสื่อมโทรมหรือสลัมกรุงเทพที่มีชื่อเสียงระดับสากล
ชุมชน สลัมคลองเตย
ในที่สุดนะครับชุมชนแห่งนี้ก็ต้องรับกรรมจากคนที่อยู่พื้นที่ภายนอกมักจะชอบเหยียดสลัมคลองเตยมีแต่สิ่งไม่ดีไม่ว่าจะตีรันฟันแทงนักเลงหัวไม้รวมไปถึงเรื่องยาเสพติดก็จะโทษสลัมคลองเตยไว้ก่อนและยังรวมไปถึงบุคคลที่อยู่นอกสลัมแต่อยู่ในพื้นที่คลองเตยแม้แต่บริษัทต่างๆถ้ารับสมัครงานถ้ามาจากคลองเตยจะไม่มีบริษัทไหนอยากจะรับอันนี้เรื่องจริงนะครับผมเคยประสบกับตัวเองมาตอนนั้นผมเข้ามากรุงเทพใหม่ๆไปสมัครงานฝ่ายบุคคลแจ้งว่าเจ้าของไม่อยากรับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่คลองเตยนั่นมันเมื่อก่อนนะครับแต่ยุคนี้น่าจะไม่มีแล้ว เด็กๆในยุคนี้อาจจะไม่เชื่อนะครับเพราะว่าในอดีตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเด็กคลองเตยในยุคนั้นนะครับจะประสบกับปัญหาด้านสังคมเป็นอย่างมาก ด้วยการที่ท่าเรือคลองเตยเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากทั้งผู้ใช้แรงงานและคนทำงานในการท่าเรือนะครับบริเวณตึกแถวพวกนี้แต่ก่อนนี้จะเป็นพวกร้านอาหารนะครับ มีคาราโอเกะมี entertainment นะครับที่แฝงไปด้วยการขายบริการถือว่าในยุคนั้นนะครับสถานที่แห่งนี้มีความเฟื่องฟูมากๆเลยนะครับในยุคนั้นแต่ทุกวันนี้นะครับกลับเงียบเหงาซบเซาอย่างที่เห็นนี่แหละครับคือพวกร้านค้าต่างๆก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับกลายเป็นตึกร้างซะมากกว่าอาคารพวกนี้อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตคลองเตยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูกิจวัตรประจำวันของชาวบ้านในละแวกนี้นะครับ ว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร นี่คืออีกมุมหนึ่งของคนในย่านนี้นะครับ เขายังใช้เรือหางยาวในการสัญจรไปมาอยู่นะครับ ในช่วงเย็นๆก็จะมีเรือมารับ บางชีวิตก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ขอแค่วันหนึ่งได้มาทำงานแล้วก็นั่งเรือกลับบ้านไปหาครอบครัวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ ที่มักจะหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับในสมัยนี้ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่คือถนนเลียบทางรถไฟสายเก่านะครับ หัวลำโพงปากน้ำเมื่อครั้งอดีตนะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นวัดสะพานนะครับ คลองเตยเข้าสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พื้นที่ถนนสุขุมวิทตั้งแต่สุขุมวิทซอย 1 ไปจนถึงสุขุมวิทซอย 55 หรือทองหล่อ พื้นที่บริเวณนี้มีโรงแรมระดับ 5 ดาวมาตั้งอยู่หลายแห่งนะครับ มีห้างสรรพสินค้าแบรนด์ดังๆ มาตั้งอยู่ในย่านคลองเตย และเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ แต่อาจจะไม่รู้จักว่าที่นี่คือคลองเตย ส่วนมากจะรู้จักในนามถนนสุขุมวิท นี่คือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ที่ผมกำลังซูมเข้าไปนะครับ นั่นคือโรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ที่ตั้งอยู่บนห้างเทอร์มินอล 21 สถานที่เหล่านี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของคลองเตยนะครับ นี่ก็เป็นสวนเบญจกิตินะครับ เป็นสวนยอดนิยมมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ชอบมาเดินในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเดินเดี่ยวทัวร์ที่บริเวณสี่แยกอโศกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>